สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมทำคลิป อยู่บนหลังคาบ้าน เพื่อจะสื่อความหมายบอกไปยังประชาชน ทั้งประเทศทุกคนที่มีบ้าน ถึงแม้จะอยู่ในห้องคอนโดหรือบ้านเช่าก็แล้วแต่ ถือว่า เป็นบ้านเป็นโฮมนั่นเองนะครับ ครอบครัว มีครอบครัวจะเดี่ยวหรือ ครอบครัวใหญ่ เราก็จะเรียกว่าเป็นครอบครัวไทย นะ คราวนี้เราจะเติมคำว่ามหาอำนาจเข้าไปเป็นครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะ ครอบครัวก็คือบ้านทุกบ้านที่เป็นครอบครัว และในครอบครัวนั้นมีทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านนี่แหละครับสำคัญทำให้เรามีบัตรประชาชนกันมาจากทะเบียนบ้านนั่นเองดังนั้น ที่นี่จะบอกว่า บ้านแต่ละหลังหรือคอนโด หรือห้องเช่ากันแล้วแต่ แต่ละห้อง ทุกคนจะมีบัตรประชาชน บัตรประชาชนนั้นจะสังกัดอยู่ภายในทะเบียนบ้าน เพราะฉะนั้น จะถือว่าบ้านแต่ละหลัง ที่มีทะเบียนบ้านเนี่ย มารวมตัวกันทั้งประเทศ เรียกว่า ครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะ แล้วครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย จะไปใช้ The Super Standard Thailand ก็หมายความว่าเป็นมาตรฐานที่สูงของประเทศไทย ซึ่งสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศใดๆสูงกว่าทวีปใดๆ ที่ประเทศไทยจะประกาศ ต่อเวทีโลก นะครับดังนั้น การ ประกาศของผมนี้เป็นประกาศ เชิญชวนประชาชนมาใช้เส้นทางใหม่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ ทำการเมืองระดับโลก ไม่ใช่การเล่นการเมืองที่ประเทศไทยเล่นกันอยู่ในวงจรอุบาท ติดกันมาตั้ง ติดอยู่ในวงจรอุบาทอะมาตั้งเก้าสิบปี เราเดิน หลงทางวนอยู่ในเขาวงกตตัวเองมานาน เก้าสิบปีโดยเราไม่รู้ตัวนะฮะ ถึงแม้จะรู้ก็ ก็ไม่รู้สาสาเหตุและไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะออกอย่างไรพาประเทศออกอย่างไร นะก็ได้จะจำยอมอยู่ในระบบระบอบ เก่าๆซึ่งตอนนี้ระบบระบบเก่าระบบเดิมที่เราอยู่เนี่ยซึ่งเป็นประเทศไทย ตัวปลอมเนี่ยนะ เรากำลังจะจัดเลือกตั้งนั่นเอง ตอนนี้บรรยากาศเลือกตั้งกำลังโหมโรงกันอยู่ หลังปีใหม่ไปเนี่ยจนถึงปีใหม่ไทยเนี่ย ก็เป็นช่วงบรรยากาศ ของพรรคการเมืองทั้งหลายจะเปิดตัวแนะนำ นะ ทีนี้มันก็อยู่ในรูปแบบเก่าๆวงจรเก่าๆอันเดิมๆแล้วประชาชนก็ไปทำแบบเก่าๆก็คือไปเลือก เบอร์นั้นเบอร์นี้ซึ่งเบอร์ต่างๆสื่อก็ให้ความหมายไปแล้ว การเลือกไปก็เท่ากับเป็นการเลือกโจรที่สูตรนั่นเอง ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชน เหตุที่เขาเป็นโจรที่สูตรก็เพราะว่า กฎหมายพรรคการเมืองของประเทศไทยมันเป็นกฎหมายที่ผิด กฎหมายที่ผิดนะครับกฎหมายพรรคการเมืองไม่ใช่กฎหมายที่ถูกต้องนะครับ เป็นกฎหมายที่ฉลาดคนฉลาดแกมโกง เขียนเอาไว้ นะฮะไม่เกิดประโยชน์ประชาชนประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับการที่ พรรคการเมืองทั้งหลายเข้ามาแล้วกลายเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด ไม่ได้มีสภาพเป็นพรรคการเมืองที่แท้จริง แต่มีสภาพเป็น บริษัทค้าการเมืองจำกัด ซึ่งประชาชนก็เห็น แต่ทำอะไรไม่ได้ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอำนาจไปสั่งเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรได้เลย เราได้จะจำยอมเหมือนกับเราตกเป็น เบี้ยล่าง หรือพูดให้ชัดๆชัดๆเลยก็คือเราเป็นทาส ทาสนักการเมือง หมดสภาพประชาชนหมดสภาพทั้งประเทศเลย ดังนั้น ผมจึงต้องมาประกาศ เปิดตัวบนหลังคาบ้านนี่แหละครับนะฮะ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทุกบ้าน นะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่เราจะรวมตัวกันละ นะ รวมตัวกันทำสิ่งใหม่ซึ่งถูกต้องต่อประเทศชาติและตัวประชาชน ด้วย การเปิดตัวเป็น ครอบครัวไทยมหาอำนาจนี้ มีความมุ่งหวังจะไปเอา The Super Standard Thailand ซึ่ง The Super Standard Thailand นั้นมีสี่แพลตฟอร์ม และสี่แพลตฟอร์มนั้นมีสิบปฏิวัติที่ต้องไปปฏิบัติ ไอการปฏิวัติสิบ สิบปฏิวัตินั่นนั่นแหละสำคัญมาก นะครับ ทีนี้สี่แพลตฟอร์มนั้น มันเป็นแพลตฟอร์มที่มุ่งหวังไปเอาอำนาจแห่งรัฐ เมื่อสถาบันครอบครัวไทยมหาอำนาจ มีความมุ่งหวังจะไปเอาอำนาจแห่งรัฐ ก็จะกลายเป็นพรรคการเมืองไปโดยอัตโนมัติดังนั้น ครอบครัวไทยมหาอำนาจ ก็จะมีสภาพเป็นพรรคการเมืองและเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด มีอำนาจสูงสุดเพราะในบ้านแต่ละหลังครอบครัวแต่ละครอบครัว มีบัตรประชาชนแล้วทุกคนลูกบ้านนั้นเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัติด้วยเช่นกัน ทำไมจึงเป็นได้ จะเป็นได้ก็ต่อเมื่อลูกบ้านนั้นเอาบัตรประชาชนของตัวเองนะ มาเลือกตัวเองเลือกตัวเองนะ ไม่ใช่ไปเลือกพรรคการเมืองเลือกสสนะ คราวนี้ท่านต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินของประเทศไทยใหม่ละ ถ้าท่านยังคิดจะไปเลือกสสเลือกพรรคการเมืองอยู่นะฮะ นะครับถ้ายังคิดจะไปเลือกอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย ประเทศก็จะวนอยู่ในวงจรเก่าอยู่ในวงจรอุบาทเดิม นะยังออกไม่ได้แล้วก็วนในเขาวงกตอยู่ในวงจรอุบาทการเมืองก็เป็นการเล่นการเมืองกันเหมือนเดิม ประชาชนก็นั่งปวดหัวกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นมันต้องถึงเวลาที่ต้อง ยกเลิก ไม่ใช้เส้นทาง เดิมแล้ว โดยใช้บัตรประชาชนนั่นเองเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนที่ท่านจะใช้เนี่ย ในเดือนในปีใหม่ไทยเนี่ย ตั้งแต่บัดนี้จนถึงปีใหม่ไทยเนี่ยตั้งแต่ หลังปีใหม่ไปเนี่ยปีใหม่สากลจนถึงปีใหม่ไทยเนี่ยก็เรียกว่าสามเดือนเนี่ยช่วงสามเดือนเนี่ย พรรคการเมืองกำลังโหมโรงกันอยู่เพราะจะจัดจะมีการยุบสภาและเลือกตั้ง ก็ ก็เท่ากับว่าเราจะเดินอยู่ในเส้นทางเดิมแต่ผมมาแนะนำเส้นทางเดินใหม่เรียกว่าโรดแมปสองนั่นเอง เพราะเส้นทางเดิมนั่นคือโรดแมปหนึ่งที่รัฐบาลตู่วางเอาไว้ทำเอาไว้แล้วประชาชนทั้งประเทศก็ต้องเดินไปตามโรดแมปหนึ่งตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เขาวางเอาไว้ แต่ผมยังมาบอกว่าที่นี่ยกเลิกรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับ และที่นี่มีเส้นทางเดินใหม่ที่เรียกว่าโรดแมปสองดีกว่าโรดแมปหนึ่งสิบเท่า ดีกว่าสิบเท่านะครับ เพราะประชาชนจะปกครองตนเองละ ไม่เลือกตั้งแล้ว นะไม่จัดเลือกตั้งปกครองตนเองเลย และที่ประชาชนจะปกครองตนเองได้เนี่ยก็มีระบบระบอบมารองรับที่นี่มีระบบระบอบมารองรับให้เรียบร้อยแล้ว เป็นระบอบการปกครองประชาธิปไตยชั้นสูง เป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะฮะ แล้วก็ชั้นสูงด้วย เต็มใบไม่พอเป็นชั้นสูงนะชั้นสูงก็คือประชาชนปกครองตัวเองอ่ะ อ่าไม่ไปเลือกพรรคการเมืองการเมืองไม่เลือกสสละเลือกตัวเอง เพราะฉะนั้นบัตรประชาชนที่ท่านมีตอนนี้แทนที่ท่านจะ เดินนำบัตรประชาชนเดินเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วไปเลือกโจทย์ที่สูตรเบอร์นั้นเบอร์นี้ ไม่ต้องละเพราะท่านทำมามาหลายครั้งแล้วทำมาบ่อยแล้วหรือเด็กรุ่นใหม่ยังไม่เคยทำก็เหมือนกันก็ไม่ต้องทำละเพราะมันไม่ใช่ระบบระบอบที่เด็กรุ่นใหม่ต้องการเด็กก็ไม่ต้องการในระบบการปกครองของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ทำเอาไว้เนี่ย มันเป็นการเล่นกันเมืองที่เละเทะกันเด็กไม่ต้องการเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องการดังนั้น มันจะต้องมีเส้นทางใหม่มาเปิดให้ประชาชนได้รู้จักนั่นก็คือรถแบบสองของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งผมได้ออกแบบ ว่าให้เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์ perfect พร้อมที่จะ นำไปใช้ เดินเพื่อไปพบประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้น การมีบัตรประชาชนครั้งนี้ท่านจะเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง หรือจะเดินไป ที่ใบแสดงเจตจำนง นะเดินไปที่ใบแสดงเจตจำนงแล้วใบแสดงเจตจำนงนั้นส่ง ยืนยันว่าเลือกตัวเอง จุดหรือ point ของเรื่องนี้ก็คือว่าทำอย่างไรประชาชนจะเอาบัตรประชาชนเนี่ย ไปเลือกตัวเอง ซึ่งก็คือการเลือก เลือกประเทศไทยตัวเลือกเพื่อจะพบประเทศไทยตัวจริง ทุกวันนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมอยู่นะ ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงนะฮะ และเราต้องการจะออกจากวงจรอุบาท ทำอย่างไรจะออกได้วิธีทำออกได้คือใช้บัตรประชาชนนี่แหละครับ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนเส้นทางมันเองสมมติว่า เลี้ยวซ้าย ไปเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วท่านก็เลือกโจทย์ที่สูตรเบอร์นั้นเบอร์นี้อย่างที่ท่านทำนั้นทำมาแล้ว ทำมาบ่อยครั้งและไม่ต้องทำอีกแล้ว ถึงเวลาที่ต้อง เลี้ยวขวาแล้วครับ เลี้ยวขวาเพื่อจะไปเลือก ประเทศไทยตัวจริงเท่ากับเลือกตัวท่านเองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิต ระหว่างท่านไปเลือกตัวที่สูตรไปเป็นรัฐบาล กับเลือกตัวเองเป็นรัฐบาลแล้วได้ระบอบปกครองใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงไม่ใช่ชั้นล่างอย่างทุกวันนี้ ท่านคิดว่าท่านควรจะเลือกอันไหนที่มันเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ย คือตัวประเทศก็แย่อยู่ในสภาพที่แย่ถูกทำให้สลบมาตั้งเก้าสิบปียังไม่ฟื้นเลยยังไม่ตื่นเลย มีสภาพอิดโรยล่อแร่เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งหลายก็จะต้อง ทบทวนกันใหม่ทุกๆหมู่บ้าน ทุกๆบ้านหลังทุกๆหลังคาบ้านทุกๆบ้านที่มีบัตรประชาชนต้องคิดทบทวนใหม่นั่นคือประชาชนที่มีบัตรประชาชนเนี่ยต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ยฉันจะเลี้ยวซ้ายไปเลือกพรรคการเมืองเดิมๆให้มันมาเล่นการเมืองกันแบบเละเทะเหมือนเดิมอีกไหม แล้วประชาชนก็ไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้อะไร อยากให้แก้ไขก็ เขาก็ไม่เชื่อฟังเพราะได้อำนาจไปแล้วเขาไม่สนใจประชาชนละเพราะเขาไปเล่นเกมการเมืองเพราะเขาเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัดตามที่รัฐธรรมนูญเขียนมาไง มันเขียนผิดมันทำเพี้ยนกันทั้งประเทศอ่ะ เพราะนั้นประชาชนนี่แหละเป็นผู้สั่งเปลี่ยนได้ไม่ใช่พรรคการเมืองเปลี่ยนไม่ใช่รัฐบาลใดจะมาเปลี่ยนรัฐบาลไหนไม่ยอมเปลี่ยนหรอกครับ เพราะระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบนี้เป็นระบบระบอบที่ประชาชนปกครองตนเองดังนั้นรัฐบาลไหนก็ไม่ยอมให้สนับสนุนไม่ส่งเสริมหรอก เขาจะแอนตี้ต่อต้านไอ้ระบบของผมเนี่ยเพราะระบบผมนี่ประชาชนปกครองตนเอง และแถมมีทุนสำรองอีกคนละสี่ล้านถึงสิบหกล้านทำอย่างไรประชาชนจะมีทุนสำรองคนละสี่ล้านถึงหกล้านไม่เป็นประชาชนคนจนอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องมีบัตรสวัสดิการสวัสดิการคนจนอีกแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ แต่ผมเองก็มีนะฮะ อ่าก็เพราะประเทศเรามีผู้นำโง่ๆผู้นำไม่มีวิสัยทัศน์สั้น เราจะไว้ทำไมเราก็ยกเลิกไอ้ระบบระบบเก่าที่มัน ทำทำลายโอกาสประชาชน แทนที่ประชาชนจะมีโอกาสมีทุนรอนไป ลงทุนทำอะไรทำไม่ได้หรอก ไม่เหมือนประเทศจีนเขามีทุนให้ใช่ไหม ประเทศจีนอยากบุกประเทศไหนก็เขาสนับสนุนประชาชนมีความคิดมีไอเดียอะไรเขาให้เงินสนับสนุนทั้งนั้นเลย คนจีนถึงบุกทั่วโลก แต่ประเทศไทยถ้าคุณคิดอะไรดีเนี่ยคุณจะเจอกฎระเบียบโอ้โหยุ่มหยิมไม่หมดขัดขวางไม่หมด เราจะเอาทำไมเอาไว้ทำไมกฎไกรัฐประเภทอย่างนี้เพราะนั้นต้องสั่งยกเลิกทิ้งเลย อย่างไม่สนใจใยดี นะเพราะนั้นประชาชนมีทางเลือกใหม่ละผมนำรถแบบสองมาให้ท่านเลือก เป็นเส้นทางที่ท่านต้องเลือกตัวเองอะ ระหว่างเลือกโจรที่สูตรเบอร์นั้นเบอร์นี้ของพรรคการเมืองกับเลือกตัวท่านเองท่านว่าอะไรมันคือการเลือกที่ดีที่สุด แค่นี้ท่านก็เห็นภาพใหม่แล้วว่าเออมีทางเลือกใหม่แล้ว เราเป็นระบบระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยชั้นสูงได้เต็มใบได้ชั้นสูงอีกและแถมมีทุนสำรองคนละสี่ถึงสิบหกล้านบาท โอ้โหมันเป็นยังไงนะน่าสนใจเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอต่างๆที่ผมทำขึ้นมาเพื่อท่านได้ เรียนรู้เห็นภาพใหม่เห็นภาพประเทศไทยตัวจริงอ่ะ แล้วท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธิปไตยเลย นั่นคือเป็นผู้ที่ใช้อำนาจธิปไตยเป็นอย่างเชี่ยวชาญชำนาญ ใช้อำนาจธิปไตยอย่างเกิดประโยชน์ต่อตัวเองแต่ทุกวันนี้ท่านใช้อำนาจธิปไตยไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเองเลยแต่กลับเป็นประโยชน์ต่อโจรที่สุดเบอร์นั้นเบอร์นี้คือพรรคการเมืองทั้งหลาย บัตรประชาชนของท่านน่ะท่านไปเลือกเขาทำไม ทำไมไม่เลือกตัวเอง นี่คือ คำถามเพราะฉะนั้นท่าน ทุกบ้านทุกบัตรประชาชนต้องคิดทบทวนกันใหม่แล้วว่า เราต้องเลือกตัวเองแล้วล่ะ ต้องทิ้งประเทศไทยปลอมมาเก้าสิบปีอ่ะโอ้โหมันต้องทิ้งแล้วล่ะ เพราะนั้นต้อง สร้างประเทศไทยใหม่ให้เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์มันคือบทบาทตัวตนประเทศไทย ที่มีตำแหน่งรออยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไม่พบวิธีที่จะไปไม่พบเส้นทางที่จะเดิน ไม่พบผู้ที่ชี้นำผมจึงมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดเพราะผมเป็นโสดาบันธิปไตย และมีรถแบบสอง ท่านเอาโรดแมปสองผมไปเทียบกับโรดแมปหนึ่งได้เลย นะ แล้วผมเป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็เอาองค์ความรู้ของผมที่มีผังต่างๆเป็นคลิปที่ท่านต้องดูต้องเรียนรู้ เอาไปเทียบกับ อาจารย์ทั้งหลายใน มหาลัยได้เลยนะ ว่าประชาชนจะเลือกกันไหนอะ ระหว่างของอาจารย์ในมหาวิทยาลัย กับของคนชาวบ้านเป็นคนแรงงาน ซึ่งออกแบบระบบระบอบการปกครองใหม่ของตัวเอง ก็เชิญท่านเอาไปเรียนรู้ไปเปรียบเทียบระหว่างภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งมีมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปอเมริกานั่นคือ The Super Standard Thailand มีสี่แพลตฟอร์มและมีสิบปฏิวัติอยู่ในนั้น และสิบปฏิวัติเนี่ยจะมีประธานแต่ละปฏิวัติมาแล้วผมจะประกาศรายชื่อประธานแต่ละวัดแต่แต่ละปฏิวัติ ประธานแต่ละปฏิวัตินั่นแหละครับจะทำหน้าที่บริหารประเทศในช่วงเปลี่ยนถ่ายประเทศสองปี ซึ่งประธานเหล่านั้นจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุล ถ้าท่านเป็นพรรคการเมืองหรือเป็นสสกำลังจะเลือกตั้งเนี่ย ท่านถามตัวเองว่าเฮ้ย ว่าเราจะได้เป็นรัฐบาลโอ้โหต่อสู้กันแทบตาย นะฮะ สมมติได้รับเลือกตั้งเนี่ยเลือกแล้วยังจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ แค่ต่อสู้เพื่อให้ได้รับเลือกตั้งจากประชาชนนี่ก็ ถือว่าสอบได้ไม่ใช่เป็นสสสอบตก พอสอบได้ต้องไปคุยกันอีกเอ้ยใครจะเป็นรัฐบาล พอเป็นรัฐบาลก็ยากลำบากพอเป็นแล้วเนี่ยโอ้โหยัง เผชิญกับ พรรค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 ฝ่ายค้านถล่มอีก วิบากกรรมเยอะ เพราะท่านเป็นรัฐบาลได้แค่ดุลเดียว ต้องไปขอสสอีกหนึ่งดุลก็เป็นการเล่นเกมเงินต่อรองราคากันเป็นตัวเลขสัดส่วนกันก็ถ้าเป็นธุรกิจก็คือบริษัทค้าการเมืองจำกัดก็นี่ไงรัฐธรรมนูญเราเขียนอย่างเงี้ย พรรคการเมืองก็เลยต้องมาเล่นเกมกันแบบ บริษัทค้าการเมืองกับต่อรองด้วยสัดส่วนเลือกตั้งกับมีสัดส่วนมีตัวเลขหมดอะไรที่เป็นตัวเลขนี้เรียกว่าของปลอมแล้วครับไม่ใช่ของจริงแล้วครับ เพราะมัน ต่อรองกันด้วยผลประโยชน์นะมันจึงมี กล้วยให้กินงูเห่าให้ เดินเพ่นพ่าน มันพอได้แล้วไอ้การเมืองประเทศไทยอะนะแบบนี้เขาเรียกว่าเล่นการเมือง แต่สิ่งที่ผมแนะนำท่านทั้งหลายก็คือทำการเมืองระดับโลก ทำการเมืองโลกโดย คนในบ้านแต่ละหลัง ทำกันเอง เป็นการ ทำการเมืองระดับโลกโดยคนในบ้าน ประชาชนทำกันเอง ไม่ต้องไปใช้สสสประชาชนนี่แหละ เป็นผู้ที่สร้างประเทศไทยใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริง เพราะนั้นขอเชิญท่านเรียนรู้ สิ่งใหม่ ที่ท่านจะภูมิใจที่ได้สร้างขึ้นมาเอง บ้านแต่ละหลังมีบัตรประชาชนอยู่แล้วเสียงครบถ้วนเป็นพรรคที่ชนะขาด โดยศักยภาพ ชนะขาดอยู่แล้ว และไม่ต้องไปคูหาเลือกตั้งเพราะมันคนละวิธีกันนะฮะ ถ้าท่านจะเลือกตัวเอง ท่านต้องส่งใบแสดงเจตจำนงโดยการซื้อกล่องของขวัญธิปไตยของแอดธรรมาธิปไตยซื้อแล้วในกล่องขวัญมี ใบแสดงเจตจำนงนั่นเองซึ่งเป็นคำสั่งสิบประการที่จะสั่งให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลง แล้ว ผู้ปฏิวัติสิบปฏิวัติหัวหน้าปฏิวัติสิบปฏิวัติหรือประธานการปฏิวัติสิบปฏิวัติของประเทศที่ผมจะประกาศรายชื่อเนี่ยเขาจะมาบริหารดูแลประเทศเอง ผมเป็นเพียงผู้ออกแบบระบบระบอบการปกครองใหม่ทั้งหมด และควบคุมให้มันเป็นไปตาม ที่ได้ออกแบบไว้ให้เป็นวิสัยทัศน์ นะต้องทำไปตามกรอบนี้นะสิบปฏิวัตินั่นเองนะฮะท่านก็ไปดูว่าสิบปฏิวัติมีอะไรท่านชอบก็สมัครเลยเข้าไปร่วมปฏิวัตินั้นนะครับ เอาละ ผมมาเปิดตัวแนะนำให้รู้ว่าบ้านตอนนี้ เป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าพรรคใดๆที่ท่าน รู้จัก เป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดเสียงสมบูรณ์แล้วเพียงแต่ท่านเอาบัตรประชาชนมาวางยืนยันว่าเอ้ยฉันเลือกตัวเองตัวเลือกเลือกตัวฉันเองอะฉันไม่ไปเลือกพรรคการเมืองแล้ว เท่านั้นเอง ส่งมาทุกคนให้มันทะลุสี่สิบล้านใบเมื่อครบสี่สิบล้านใบ ที่นี่จัดตั้งขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็คือท่านที่มีรายชื่อจะไปเป็นนักปฏิวัติสิบปฏิวัตินั่นเอง นั่นแหละเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็จะนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงประกาศที่รัฐสภาเลย เท่านั้นแหละ รัฐธรรมนูญปีหกสิบตกไปเลย รัฐบาลตู่หายไปการเลือกตั้งไม่มีเพราะฉะนั้นประชาชนต้องรีบก่อนกลางเดือนมีนา ส่งกันมาด่วน ไม่ต้องไปรอเขายุบสภา ทันทีที่ดูคลิปวิดีโอผมเนี่ย ท่านดูแล้วเกิดปัญญาก็ส่งได้เลยใบแสดงเจตจำนง สั่งซื้อของขวัญธิปไตยแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงทันทีเลย นี่คือการลงทุน ท่านลองคิดสิลงทุนสี่ร้อยบาท เพื่อจะได้สี่ล้านถึงสิบหกล้าน ลงทุนสี่ร้อยบาทนะ ก็ไม่ต่างกับ เล่นหวยอ่ะถ้าลองคิดการเล่นหวยกันปีหนึ่งท่านเล่นหวยสีท่านเสียทิ้งอยู่แล้วเกินสี่ร้อยบาทเสียทิ้งแล้ว เผลอๆ สี่พัน บาทปีนึง ท่านก็แบ่งมาสักสิบสี่ร้อยแค่นั้นเอง สี่ร้อยท่านได้เสื้อได้หมวกได้กระเป๋าได้ของ อีกครึ่งหนึ่งนะ เพราะอีกครึ่งหนึ่งจะต้องเป็นเงินทุนสำหรับขบวนกู้ชาติประตักสองไงที่จะ ทำการรณรงค์เหมือนพรรคการเมืองต้องมีเงินไป เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของประชาชนต้องให้เงินพรรคการเมืองเพื่อสนับสนุนนะแต่ที่นี่เราให้ของคืนไปด้วยให้หมวกให้เสื้อแต่ถ้า ตามหลักวิชานะท่านให้เงินไปเลยพรรคการเมืองสนับสนุนท่านจ่ายไปเลยไม่มีไม่ได้ของตอบแทนจนกว่าท่านจะได้นโยบายแห่งรัฐที่เขาจะไปทำเมื่อเขาเป็นรัฐบาล เช่นเดียวกันเมื่อท่านให้เมื่อท่านซื้อกล่องของขวัญธิปไตยของแอตมาธิปไตยซึ่ง เป็นพรรคการเมืองที่เรียกว่าพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจและเมื่อได้เป็นรัฐบาล นะฮะเป็นรัฐบาลและเป็นรัฐบาลไม่ไม่ธรรมดาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะฮะไม่ใช่รัฐบาลทั่วๆไปนะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีอำนาจสามดุล เป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์สั่งคำสั่งไหน ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกับคณะรัฐประหารหรือปฏิวัตินั่นเองอันเดียวกันเลยกฎหมายตัวเดียวกัน นะเป็นกฎหมายความมั่นคงแต่คราวนี้เป็นความมั่นคงของเจ้าของบัตรประชาชนอ่ะ เป็นการประกาศกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของบัตรประชาชนหรือเจ้าของหน้าที่ไตยนั่นแหละครับ อันเดียวกัน ไม่ใช่กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่ทหารใช้นะถ้ากองทัพไทยมาใช้ก็จะใช้ประกาศความมั่นคงแห่งชาติ แต่อันนี้ประกาศความมั่นคงแห่งเจ้าของอำนาจธิปไตยซึ่งสำคัญยิ่งใหญ่กว่าแห่งชาติ จำไว้นะประชาชนนี่สำคัญยิ่งใหญ่กว่าแห่งชาติ ไม่มีประชาชนก็ไม่มีชาตินะครับ นะฮะเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นประชาชน ใช้บัตรประชาชนตัวให้คุ้มค่า ให้ยิ่งใหญ่ให้สมฐานะที่มีอำนาจสามดุลก็ใช้ให้เป็นดีครับใช้อำนาจสามดุลให้เป็น นะอย่าให้เสียของมีบัตรประชาชนแล้วอย่าเสียของเพราะฉะนั้น สั่งซื้อด่วนลงทุนด่วนอย่าไปเสียดายเงินสี่ร้อยบาทเพราะปีเดียวท่านเล่นหวยเสียก็โอ้โหเยอะกว่านี้ นะและสี่ร้อยบาทมันเป็นการลงทุนอะทำมาหากินอะ ประชาธิปไตยชั้นสูงนี่กินได้หมายว่าลงทุนสี่ร้อยบาท ท่านได้สี่ล้านทุนสำรองสี่ล้านถึงสิบหกล้านและคาดว่าจะได้สิบหกล้านมากกว่า นะเป็นแบบนี้ เอาเราไปดูภายในกันนะว่าสี่ล้านมาอย่างไงสิบหกล้านจะได้อย่างไร ท่านจะเป็น ประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลได้อย่างไรก็ เข้าดูคลิปของแอดธรรมรุใจ ผมแอดธรรมรุใจยินดีต้อนรับท่าน ที่นี่คือเส้นทางเดินใหม่ ที่คือคำตอบที่ใช่ของประชาชนชาวไทย ที่ท่านไม่รู้จะไปเลือกระบบระบอบอะไรดีให้มันหนีไปจากไอ้ระบบระบอบประเทศไทยที่เป็นอยู่มันเล่นเกมการเมืองซึ่งประชาชนแก้ไขอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย ต้องไปตามเกมเขาเขาจะจัดเลือกตั้งท่านก็ไป จัดเลือกตั้งพวกพรรคการเมืองก็มาชูตัวให้ประชาชนหลงคารม ประชาชนก็กำลังเลิงล่าจะได้เลือก พรรคการเมืองกันแต่ผมก็บอกว่า ท่านกำลังเข้าใจผิด ท่านต้องรู้ความจริงได้แล้วว่าประเทศไทยทุกวันนี้เป็นประเทศไทยตัวปลอม เป็นประเทศที่ใช้หลักวิชาที่ผิด ตั้งกฎเกณฑ์ผิด เราจึงมีกลไกรัฐที่ผิดเพี้ยนอยู่ถ้าไม่เปลี่ยนกลไกรัฐ ท่านเลือกพรรคไหน ประเทศก็ วุ่นวายไม่รู้จบ เละเทะไม่รู้จบ จะมีข่าวขายหน้าอยู่เรื่อยๆมันจะเป็นอะไรที่ มันไม่สมควรเป็นแบบนี้ มันควรที่จะสง่างามกว่านี้ผมกำลังจะโละทิ้งหมดเลย โละประเทศไทยเก่าทิ้งหมดเลยเรียกว่าคุณไม่ต้องไปจำเลยประเทศไทยเดิมมีอะไร ลืมไปเลยมันไม่มีอีกต่อไปแล้วมันมันคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเขาเรียนรู้ในคลิปวิดีโอผมแล้วจะพบว่าโอ้นี่มันคนละเรื่องมันใหม่เลยเหมือนกับรถยนต์กินน้ำมันกับรถยนต์แบตเตอรี่อ่ะ มันคนละเรื่องกันเลย นะข้างในมันคนละเรื่องกลไกมันคนละเรื่องอ่ะนั่นแหละอันเดียวกันเพราะฉะนั้นงานผมนี่ จงคิดซะว่าคือ รถยนต์ไฟฟ้าแล้วกัน นะ มา แจ๋วแหววใสสะอาด ดี นะเพราะประชาชนปกครองตัวเองมันจะไม่ดีได้ไง มันต้องดีแน่นอนแล้วประชาชนจะโชว์ให้ดูว่าฉันปกครองตัวเองดีกว่าพวกพรรคการเมืองทั้งหลาย อยู่มาแปดปีแล้วเป็นไงสภาพประเทศแล้วพอประชาชนปกครองตัวเอง โอ้แค่สองสามปีมันก็เห็นภาพแล้วนะ เอาละคงเห็นภาพแล้วว่า นี่คือทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ของประชาชนที่ เราทั้งหลายที่อยู่ในบ้านแต่ละหลังคือครอบครัวไทยมหาอำนาจถือเป็นพรรคพรรคหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด ชนะขาดเสียงชนะขาดโดยไม่ต้องไปเลือกตั้งมันเสียงชนะขาดอยู่แล้วไม่ต้องไปเลือกตั้งไม่ต้องเข้าคูหาเลือกตั้งแบบโง่ๆ ก็เพียงแต่เอาบัตรประชาชนไปยืนยันในใบแสดงเจตจำนงส่งมาสี่สิบล้านใบแค่นั้นเอง นะทุกคนต้องยืนยันจุดยืนตัวเองนะยืนยันจุดยืน เนี่ยเหมือนกับลง ทะเบียนเลยเหมือนลงทะเบียนเลยอย่างเงี้ยนะนั่นแหละ นะครับท่านก็จะได้ ประเทศไทยตัวจริงนั่นเองแล้วท่านก็เป็นคนไทยตัวจริง คราวนี้แหละประเทศไทย ฟื้นตื่น เกิดขึ้น อย่างที่เรียกว่า ประชาชนทั้งหลาย ท่านจะ ไม่กลับมาไอ้ระบบระบบเดิมนี้ต่อไปที่ท่านที่ท่านอาศัยใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ท่านจะลืมเลยท่านจะสงสัยโอ๊ยเราไปหลงอยู่ได้ยังไงไปหลงพรรคการเมืองทำไม ท่านจะเป็นอย่างนี้ถามถามเนี่ยจะไปต่อสู้กันทำไมไปแตกแยกกันทำไมไปด่ากันทำไมเนี่ย ตายแล้วเราหลงทางกันหมดทำให้เราแตกแยกกันหมดทุกวันเนี่ยเนี่ยก็เพราะ รัฐธรรมนูญที่เขียนผิดอย่างเงี้ยทำให้พรรคการเมืองมันแสดงออกเป็นผิดแล้วก็ เชิญนักปลุกระดมมาให้ท่านติดใจท่านก็ติดใจก็เลยแบ่งข้างแบ่งฝ่ายกันถล่มกันด่ากันเช่นทุกวันเนี่ย ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดนะครับ คนไทยไม่มีการแตกแยกกันครับ มีหัวใจเดียวเป็นโสดาบันธิปไตยครับขอเชิญครับเดินเส้นทางอริยประเสริฐของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อทุกท่านจะเป็นโสดาบันธิปไตยและได้กลายเป็นประมุขฝ่ายปกครองปกครองประเทศไปตลอดกาลเพราะมีทุนสำรองคนละสี่ถึงสิบหกล้าน เส้นทางนี้เป็นเส้นทางอริยะและประเสริฐ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คนไทยทุกคนพลาดไม่ได้ในเมื่อคุณมีบัตรประชาชนที่มีอำนาจสามดุลอยู่แล้วอย่าให้เสียของ ขอเชิญ ที่นี่ผมยินดีต้อนรับท่านครับสวัสดีครับ